หน่วยการเรียนรู้ที่สิบ หนูทำได้
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูพินเช่นเคยนะคะ คุณครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับสองนะคะ ในวันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ วันที่ห้าเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วย หน่วยอะไรลูก หนูทำได้นะคะ เอ๊ะ เมื่อวานนี้คุณครูพินให้เด็กๆดูคลิปในการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะลูก เรื่องอะไรคะ ค่ะ เมื่อวานคุณครูพินให้ดูคลิปเกี่ยวกับเรื่องมารยาทในการกราบพระใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เอ๊ะ แต่วันนี้เด็กๆอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมารยาทในการรับของส่งของนะคะ เด็กๆค่ะ วันนี้คุณครูพินมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องมารยาทในการรับของส่งของนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังและชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
การส่งสิ่งของขณะที่ผู้ใหญ่ยืน ชายถือสิ่งของเดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ หยุดยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า เปิดส้นเท้าซ้ายพร้อมกับค้อมตัวเล็กน้อย ส่งสิ่งของ เมื่อผู้ใหญ่รับสิ่งของแล้ว ถอยเท้าขวากลับยืนตรง ค้อมตัวไหว้หนึ่งครั้ง ถอยหลังพอประมาณ แล้วหันหลังกลับ หญิง ถือสิ่งของเดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ หยุดยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า พร้อมกับย่อตัวเล็กน้อย ส่งสิ่งของ เมื่อผู้ใหญ่รับสิ่งของแล้ว ยกมือขึ้นไหว้ในขณะที่ย่อตัวอยู่ ถอยเท้าขวากลับยืนตรง ถอยหลังพอประมาณ แล้วหันหลังกลับ หากจะใช้การคำนับแทนการไหว้ ทั้งชายและหญิง ให้ยืนตรงคำนับก่อนการส่งสิ่งของหนึ่งครั้ง และเมื่อส่งสิ่งของแล้ว ยืนตรงคำนับอีกหนึ่งครั้ง การส่งสิ่งของขณะผู้ใหญ่นั่งกับพื้น ให้ผู้ที่จะส่ง ถือสิ่งของเดินเข่าเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ นั่งพับเพียบขาขวาทับขาซ้าย ให้หัวเข่าข้างซ้ายตรงกับผู้ใหญ่ วางสิ่งของด้านขวามือเยื้องเข่าเล็กน้อย กราบหนึ่งครั้ง ใช้มือขวาหยิบสิ่งของส่งให้ผู้ใหญ่ เมื่อจะลากลับ กราบอีกหนึ่งครั้ง ถอยออกโดยวิธีเดินเข่า ห่างพอประมาณจึงลุกขึ้นยืนแล้วหันกลับ การส่งสิ่งของขณะผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ ชายถือสิ่งของเดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ หยุดยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ลงเข่าซ้ายถึงพื้น ส่งสิ่งของ เมื่อผู้ใหญ่รับสิ่งของแล้ว ถอยเท้าขวาลุกขึ้นยืนตรง ค้อมตัวไหว้หนึ่งครั้ง ถอยหลังพอประมาณ แล้วหันหลังกลับ หญิง ถือสิ่งของเดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ หยุดยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ลงเข่าซ้ายถึงพื้น เปิดส้นเท้าขวาเล็กน้อย ส่งสิ่งของ เมื่อผู้ใหญ่รับของแล้ว ยกมือขึ้นไหว้ในขณะที่ยังลงเข่าอยู่ เสร็จแล้วถอยเท้าขวาลุกขึ้นยืนตรง ถอยพอประมาณแล้วหันหลังกลับ
ค่ะเด็กๆก็ได้ดูคลิป เอ่อ เกี่ยวกับมารยาทในการรับของส่งของจบแล้วใช่ไหมลูกค่ะ การรับของส่งของคือมารยาทความเป็นไทยของทุกๆคนเลย ที่จะปฏิเสธไม่ได้นะคะ ในเรื่องวัฒนธรรมและมารยาทไทย เป็นสิ่งที่คนไทยควรประพฤติปฏิบัติถูกต้องเหมาะสมและไม่ควร เอ่อ ละเลยนะคะ ถ้าปฏิบัติถูกกาลเทศะก็แสดงให้เห็นว่าคนคนนั้นเป็นไงลูก ตระหนักถึงในมารยาทและวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างดีนะคะ ค่ะ ควรแก่การชื่นชมนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆได้ดู เอ่อ คลิปจบแล้วในเรื่องมารยาทในการรับของส่งของจากผู้ใหญ่แล้วนะคะ ครูพินหวังว่าเด็กๆควรนำไปปฏิบัติกับคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ให้เด็กๆส่งคลิปมาให้คุณครูพินดูด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูพินจะรอดูนะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูใบงานในวันนี้กันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆมาดูใบงานคุณครูวันนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะ เป็นภาพเด็กๆกำลังรับของจากผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็ภาพข้างล่างนะคะ ให้เด็กๆฝึกลากเส้นตามรอยปะนะคะ ค่ะ ลากเส้นตามรอยปะนะคะ มีลูกศรขึ้นก็ลากขึ้นตามลูกศรนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือลากลงตามลูกศรนะคะ ค่ะ ต่อไปใบงานที่สองนะคะ เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว E นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะนะคะ เอ่อ เอ่อ ตัว E elephant นะคะ แปลว่าช้างนะคะลูก ให้เด็กๆลาก ลากเส้นตามรอยปะเลยนะคะ ค่ะ อันข้างล่างเป็น คำภาษาอังกฤษคำว่า thank you ขอบคุณนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆระบายสีภาพตัวภาษาอังกฤษคำว่า thank you นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพจินตามจินตนาการเลยนะคะ ว่าจะลงสีอะไรนะคะ ค่ะ ใบงานต่อไปเป็นใบงานของ teacher นะคะ ให้เด็กๆระบายภาพสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็ดูคลิปวิดีโอจาก teacher นะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นภาษาจีนนะคะ เป็นของเหล่าซือนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่นะคะ ค่ะ คำแรกนะคะ แปลว่ายกมือขึ้น คำที่สองภาษาจีนนะคะ แปลว่านั่ง คำที่สามภาษาจีนแปลว่าโค้งคำนับนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆโยงภาพคู่กับคำภาษาอังกฤษนะคะ ให้เด็กๆดูว่าคำว่ายกมือขึ้นต้องโยงไปหาภาพไหนนะคะ คำว่านั่งต้องโยงไปหาภาพไหนนะคะ คำว่าโค้งคำนับต้องโยงไปหาภาพไหนนะคะ ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ครูพินก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูพินดูด้วยนะคะ